การรวมตัวของกลุ่มเทวดา ที่มีเจมนัดกับพรรคพวก เพื่อตามไปช่วยลูกเมีย ที่ถูกทางด้านเสียอำนาจ ลักพาตัวออกไปจากบ้าน จัดการเทวดาเจ้าพ่อก่อน ช่างเปียกเอาไว้ทีหลัง ครับนาย และกลุ่มเทวดาเจ้าพ่อ ก็ได้เข้าพื้นที่กลุ่มสกัด ที่เป็นขุมกำลังของเสียอำนาจ ที่ได้รอการเข้าโจมตี ที่เจมจะต้องมาชิงตัว แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เป็นแผนการของเสี่ยอำนาจ ที่ความจริงไม่ได้จับใครมา แต่ใช้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้ามาเชิญตัวเมียของเจมไปโรงพัก และสร้างสถานการณ์เหมือนถูกจับตัว โดยทิ้งบัตรของเสี่ยอำนาจเอาไว้ เพื่อให้เจมเข้าใจเช่นนั้น และเข้ามาในพื้นที่ของตน เอ็งนี่หลอกง่ายจริงๆว่ะ คิดว่าข้าไม่รู้เหรอ ที่ไอโจพาเอ็งมาที่นี่ และนี่คือรางวัลของคนทรยศ เก็บงานให้เรียบร้อย อย่าให้มันรอดไปได้ ไอ้พวกเทวดาเจ้าพ่อ พวกเองนี่อยู่ดีไม่ว่าดี ชอบแสหาเรื่องเข้าตัว พวกเองออกไป ไอ้พวกนี้ข้าจัดการเอง ข้ามีอะไรให้เองเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะลาโลกนี้ไป นี่ไง หนุ่มนาหนุ่มนา ช่างเปียกและพวก ได้เข้ามาช่วยเหลือเจมส์ ที่กำลังถูกกลุ่มสกัดทำร้าย และสังหารหัวหน้าพวกมัน การเข้ามาช่วยกลุ่มเทวดา ก็เพื่อตอบแทนครั้งที่เจมส์ช่วยไว้ ที่ช่างเปียกกับเอาชีวิตไม่รอด จากการดักเล่นงานของเสี่ยอำนาจ และการแก้ของช่างเปียก ก็ไม่จำเป็นจะต้องถอย ที่เขาดวลปืนกับลูกเสียอำนาจ ที่กำลังวิ่งปรี่เข้ามา โดยที่ไม่มีความเกรงกลัว เกิดเหตุคนร้าย ใช้มีดไล่แทงชาวบ้าน และยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ จนต้องถูก วิสามัญ ยิง ช่างเปี๊ยกถูกล้อมยิง จากน้ำมือของตำรวจ ที่เคยเป็นลูกน้องเก่า ที่เมื่ออำนาจและบารมีหมดลง ก็จะถูกลบออกไปจากสารระบบ ความแค้นของทั้งสองฝ่าย ที่มีการหมายเอาชีวิตกัน ก็ต้องมีฝ่ายที่สูญเสีย เพื่อก้าวข้ามขึ้นมาเป็นหนึ่ง ซึ่งอำนาจและอิทธิพล ที่ตกไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็จะใช้กดขี่ข่มเหง ได้หาผลประโยชน์กับพวกชาวบ้าน และศึกครั้งต่อไป ที่เจมส์จะต้องกู้ศักดิ์ศรี และต้องกระชากหน้ากากความชั่ว ที่เสียอำนาจกำลังคิดทำ และอยู่เบื้องหลังของยานนรก ให้พังพินาศให้จงได้
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style, high heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. S- s- summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about ninety-nine. Got my bad baby by my heavenly side.
ช่างเปียกก็ไปแล้ว
I know if I go, I'll die happy tonight.
เหลือแต่เสีย อำนาจ ที่ยังไม่ถูกเปิดโปง
Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare.
เออแล้ววันเกิดเอง
Honey, I'm on fire, I feel it everywhere.
จะเอาไง วะ
Nothing scares me anymore.
ตามเฟซของข้าไว้เลย
Kiss me hard before you go.
เมื่อถึงวันเกิด
Summertime sadness.
มีของแจกอย่างแน่นอน
I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. S- s- summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. Think I miss you forever, like the stars miss the sun in the morning.